สวัสดีครับ ผมrichyTHครับ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในการ อีก 14 วันจะถึงวันวาเลนไทน์ EP ที่ 10 แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ก็อีก 5 วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์นะครับ ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับรายการนี้ครับ รายการ 14 วันจะถึงวันวาเลนไทน์นะครับ ก็จะเป็นรายการที่ผมจะรีวิวพวก ของหวานขนมหวานนะครับ น้ำหวานนะครับ ไปเรื่อยๆครับ นับถอยหลัง จนไปถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ สำหรับวันนี้ ขนมที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็คือนี่แหละครับ นี่ เลอแปงคัพเค้กสับปะรดนะครับ นี่ pineapple cupcake นะครับ นี่ เรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยกินนะครับคัพเค้กสับปะรด <laughs> เฮ้ยหอม เหมือนมีกลิ่นแบบแยมสับปะรดแล้วครับ โอ้หอมหอมหอมดีครับ โอ้โหมา อืม นี่ผมว่าอร่อยมากนะครับ ชอบถูกใจผมมากเลยครับ ก็คือแบบ ตัวเนื้อเค้กครับก็สัมผัสแบบ
ต้องแบบ
เหมื
น้องยิงลงน้องชนะ
อนเค้ก
เป็นดราม่า
กล้วยหอมครับจะแบบมีขุยๆอะไรเนี่ยอร่อย สัมผัสอร่อยมากครับก็คือตัวด้านในเค้กครับจะมีเนื้อสับปะรดครับ ตัวนี้คือแบบอร่อยมากครับคือเรากินไปครับพอเจอเนื้อสับปะรดนะมันมีความแบบเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวหวานแบบกำลังดีครับแบบเอาไปทางเปรี้ยวหน่อยแบบ fruity fruity กินแล้วแบบสดชื่นมากครับ ผมว่านี่คือแบบโอ้อร่อยมากคือแบบกัดไปแล้ว จะเจอเนื้อเค้กแล้วก็หวานๆหอมๆนะ แล้วพอโดน เนื้อแบบสับปะรดก็โอ้โหอร่อยครับแบบมีมิติดีครับอร่อยดี ก็สำหรับใครที่อยากไปหาซื้อหาลองนะครับก็ผมก็ซื้อมาในราคา14 บาท ผมซื้อมาในราคา12 บาทนะครับ ก็สำหรับใครที่อยาก ติดตามผมนะครับผมก็มี3แพลตฟอร์มนะครับก็มี Twitch นะครับ ก็มีแล้วก็มี TikTok นะครับแล้วก็ YouTube ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับ ก็สามารถไปติดตามผมได้นะครับสำหรับลิงก์ Twitch กับ TikTok เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสนับสนุนผ่าน QR Code นี้ได้นะครับ นี่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย